โครงการอบรมความรู้การยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยยางในผู้สูงอายุชุมชนเขาน้อยค่ะ วันที่ 4 เมษายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา ที่ศาลาอเนกประสงค์ชุมชนเขาน้อย อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ดาบตำรวจเรืองเดช ชัยสิงห์ ประธานชุมชนเขาน้อยพร้อมคณะกรรมการชุมชนเขาน้อย จัดทำโครงการอบรมความรู้เรื่องการยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยยางในผู้สูงอายุชุมชนเขาน้อย ได้รับการสนับสนุนงบประมาณการจัดทำโครงการจากกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลนครหัวหิน มีนายจิรวัฒน์ พามณี ปลัดเทศบาลนครหัวหิน ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเทศบาลนครหัวหิน เป็นประธานเปิดโครงการ มีนางหนึ่งฤทัย สุขจันทร์ รองปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกองการแพทย์ หัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชน รักษาการผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม เทศบาลนครหัวหิน ประธานอสม.ชุมชนเขาน้อย พร้อมอสม.ชุมชนเขาน้อย และผู้สูงอายุในชุมชน ที่เข้าร่วมการอบรม 35 คนร่วมพิธีเปิด มีนางสาวนันทนิต อ่อนละออง นักวิชาการสาธารณสุข และนางสาวจิตสุภา หมื่นหาญ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลหัวหิน 2 เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้เรื่องสุขภาพและการออกกำลังกายโดยใช้ยางยืดอย่างถูกวิธีและปลอดภัย การยืดเหยียดกล้ามเนื้อและการออกกำลังกายด้วยยางยืด จัดขึ้นให้กับผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่ผู้นำด้านการออกกำลังกายในชุมชน และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่ต่อได้อย่างถูกวิธี เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีสุขภาพร่างกายที่ดี โดยกิจกรรมดังกล่าวจะช่วยการสร้างเสริมความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและข้อต่อ ซึ่งจะทำให้การเคลื่อนไหวร่างกายมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อถือเป็นการออกกำลังกายประเภทหนึ่งที่ก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีต่อสุขภาพ และการเคลื่อนไหวของร่างกาย ทั้งยังช่วยป้องกันและบำบัดรักษาอาการเจ็บปวดบริเวณหัวไหล่ ปวดหลัง ปวดเข่า และกล้ามเนื้อส่วนอื่นได้เป็นอย่างดีอีกด้วย